และมาครับผมสวัสดีจอร์ติไฟทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับเราพบกับนั่นแหละครับตัวละครใหม่รีบเกินไปจะลิ้นมันกัน อันนี้จะเป็น hunter ตัวใหม่นะครับและอาชีพของ hunter ตัวใหม่นะครับคือศิลปินหุ่นขี้ผึ้งเนาะก็อย่างที่เห็นกันครับมีรูปปั้นมีหุ่นขี้ผึ้งเกาะอยู่ตรงไหล่ด้วยนะและยังไม่หมดแค่นั้นทุกคนยังมีเซอร์อ่ะแต่ว่าเซอร์เนี่ยครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วเนาะแต่ว่า hunter ตัวใหม่เนี่ยครับเหมือนมีรูปปั้นคล้ายๆกับนายอาด้วยนะแต่ไม่น่าใช่นายอาครับเพราะว่าครึ่งหน้าเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆกับโครงกระดูกเนาะ รูปร่างคร่าวๆประมาณนี้นะครับ มีการเปิดเผยออกมาแค่ประมาณนี้ทุกคน skill อะไรยังไม่มาครับ มีแค่นี้นะ แล้วก็ตัวละครใหม่ครับ อันเนี้ยข้อมูลเปิดเผยออกมาแล้วนะทุกคน ผมเคยโพสต์ไว้ในชุมชนเมื่อนานมาแล้วครับ ตัวละครนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ชื่อว่าไอด้าเนาะ เป็นนักจิตวิทยานะทุกคน อายุ 30 ปีครับ เกิดวันที่ 10 ตุลาแล้วก็ครอบครัวนะครับเป็นชนชั้นกลางเนาะ แล้วอีกตัวละครหนึ่งนะครับจะมีชื่อว่าอีเมียนะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ <laughs> ส่วนอาชีพเนี่ยครับมันขึ้นว่าอดทนผมไปแปลภาษาไทยมาแล้วครับ ผมก็งงอาจจะแปลผิดก็ได้นะ ซึ่งผมก็งงว่าเอ๊ะอดทน มันคืออะไรอ่ะเนี่ยผมจะขึ้นภาษาอังกฤษมาให้ดูนะครับ ผมอาจจะแปลไม่ตรงก็ได้ครับ แต่เท่าที่ผมแปลมาเนี่ยมันเขียนว่าอดทน อาชีพอดทนเหรอ ผมว่าไม่น่าใช่ครับ อันนี้ผมไปแอบลอกงานแก๊งมันเผามา เขาบอกว่าคนไข้ครับ อาชีพของผู้รอดชีวิตคนนี้คือคนไข้นะครับ มากับหมอด้วยนะ ก็เข้าธีมกันดีครับ แล้วก็ map หรือแผนที่ใหม่นะครับ จะมีชื่อว่าป่าแห่งตราบาปครับ map ใหม่เนี่ยก็ดีแล้วแหละเอาจริงๆไหมตัวละครใหม่บางทีเข้ามาอย่างเงี้ยเราไม่ได้เล่นแต่ map ใหม่อ่ะเข้ามาเราได้เล่นแน่ๆครับ มันก็เลยเป็นข้อดีที่ผมคิดว่าน่าจะทำ map ใหม่ออกมาเยอะๆบ้างนะ ออกมาซะแบบ2-3 เดือน map หนึ่งก็ยังดีนะ2 เดือนแล้วกัน2 เดือน map หนึ่ง รูปร่างคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าโอเคนะโอเคโอเค ทุกคนคิดว่าไงครับคิดว่า map ใหม่หรือตัวละครใหม่เนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหน skill เป็นแบบไหน map ใหม่ ดูคร่าวๆเนี่ยมันโอเคไหมสวยไหมอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับแล้วเสียงอะไรดังติ๊งติ๊งอยู่เนี่ย แล้วอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกทั้งหมดด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณแก๊งมันเผาด้วยนะที่แบบให้ข้อมูลเรามาตั้งหลายรอบนะครับโอ้โหถ้าไม่มีแก๊งมันเผานี่ผมทำงานลำบากมากเพราะว่าบางครั้งนี่คือรีบไม่มีเวลามากอะ